ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต้มจะพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของอาจารย์นางกทมต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับของอาจารย์นางงวดที่ผ่านมาก็หลุดนะพี่น้องเนอะหลังเขามาสองสามงวดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ยี่สิบพยหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สามศูนย์ห้า ห้าเจ็ดห้า ครับเลขล่างก็ออกห้าห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของแม่นางนะครับเด้อหรือว่าอาจารย์นางกทม ครับ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน ครับวันศุกร์ที่ยี่สิบพยสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาอนางกทมบนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสอง เน้นที่สอง สองกับบ่มาหนึ่งกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ ครับไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ ครับ ลาวพัฒนาอนางกทม ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง หกกับเจ็ดนะครับ มั่นใจทั้งสองตัวที่พี่น้องงวดนี้ ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเนอะ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับส่วนตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะเน้นที่ หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ ครับเน้นสามหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ มักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ เอาก็เตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พยสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอนางกทม บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ด นะครับหกกับเจ็ดซ้ำกันว่าซั่นเพิ่นว่า ครับก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เน้นที่หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาคอยเข้าคอยแตกปังๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งแล้วก็พี่น้องเด้อพ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับออนนางกทมพี่น้อง ครับยี่สิบสองพยหกเจ็ดลาวพัฒนาวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดพี่น้อง ครับหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เน้นที่หกสอง เจ็ดสอง เจ็ดสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนเนาะพี่น้อง เอาอย่าลืมพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับเตรียมข้อไว้พรคอยเข่าคอยแตก นะครับ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะ ครับพ่อเพชรส่งมาให้ แล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์นางหรือว่าแม่นางกทมเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม